วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูเขมิกาเจริญรุ่งกิจรัตน์ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้คือ เรื่องหินมีลักษณะอย่างไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บรรยายลักษณะภายนอกของหินได้ 2. สังเกตลักษณะภายนอกของหินได้ 3. ใฝ่เรียนรู้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนนะคะ ประเภทของหินจากวิดีโอนะคะ เรื่องหินหลากสีค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนไปนะคะ เรามาสังเกตลักษณะของหินนะคะ จากภาพ ลักษณะของหินนะคะ ชนิดที่ 1 ค่ะนักเรียน เรียนดูลักษณะนะคะ ชนิดที่ 2 ค่ะ ชนิดที่ 3 นะคะ ชนิดที่ 4 และชนิดที่ 5 นะคะ ทั้ง 5 ชนิดนี้เราลองมาสังเกตลักษณะของหินกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ จากที่นักเรียนสังเกตนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตหินจากภาพ จากลักษณะใดบ้างคะ ค่ะ ลักษณะของหินนะคะ ถ้าเราสังเกตเรามาดูชนิดที่ 1 สีฟ้าอมขาวนะคะ ชนิดที่ 2 สีน้ำตาลนะคะ ชนิดที่ 3 สีขาว ชนิดที่ 4 ขาวจุดดำนะคะ ชนิดที่ 5 สีเทา ดังนั้นลักษณะของหินนี้คือดูจากลักษณะของอะไรคะ ค่ะ ก็คือลักษณะของอะไรเอ่ยของสีนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูลักษณะอื่นๆบ้างค่ะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูที่ลักษณะค่ะ ชนิดที่ 1 นะคะ ค่อนข้างกลมนะคะ ชนิดที่ 2 เหลี่ยมนะคะ ชนิดที่ 3 กลมมนค่ะ ชนิดที่ 4 เหลี่ยม ชนิดที่ 5 กลมรีค่ะ นักเรียนคิดว่าลักษณะของหินชนิดนี้ สังเกตจากลักษณะใดคะ รูปร่างนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาสังเกตลักษณะหินต่อไปนะคะ ค่ะ ชนิดที่ 1 ขรุขระ ชนิดที่ 2 สาก ชนิดที่ 3 ขรุขระ ชนิดที่ 4 เรียบ ชนิดที่ 5 เรียบ อันนี้เราสังเกตจากลักษณะใดของหินคะ เนื้อหินนั่นเองนะคะ จากหินตัวอย่างที่คุณครูนำมาทั้ง 5 ชนิด เราสามารถบอกลักษณะของหินได้ดังนี้นะคะ 1 ก็คือสีนั่นเองนะคะ 2 ก็คือรูปร่างนะคะ 3 ก็คือเนื้อหินนั่นเองนะคะ ลักษณะของหินแบ่งได้ 2 ประเภทนะคะ ลักษณะที่ 1 คือทางด้านกายภาพ ซึ่งได้แก่สีรูปร่างเนื้อหิน เหมือนที่นักเรียนได้ดูรูปภาพไปนั่นเองนะคะ ส่วนลักษณะที่2นะคะ ก็คือลักษณะทางเคมีนั่นเอง โดยเราจะใช้การทดลองทางวิทยาศาสตร์ หรือการทำปฏิกิริยาของหินกับสารเคมีนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาทำกิจกรรมที่1นะคะ เรื่องหินมีลักษณะอย่างไรนะคะ ไปดูที่ทำอย่างไรนะคะ ทำอย่างไรนะคะ 1 ให้สังเกตลักษณะหิน ลักษณะต่างๆของหินของตัวเองค่ะ นักเรียนหยิบก้อนหินตัวเองมาเนาะ แล้วมาสังเกตซิว่าหินที่นักเรียนถือไว้อยู่นะคะ มีลักษณะอย่างไรนะคะ พอสังเกตให้ครบถ้วนแล้วนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปและระบายสีหินของตัวเองนะคะ แล้วก็บอกลักษณะหินของตัวเองลงในสมุดวิทยาศาสตร์ตามนี้เลยนะคะ ซึ่งก็คือให้นักเรียนทำเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องหินมีลักษณะอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนวาดรูประบายสีหินและบอกลักษณะของหินตัวเองลงในสมุดวิทยาศาสตร์ทั้งหมด 10 คะแนนนะคะอันนี้คือตัวอย่างค่ะนักเรียน ตามตัวอย่างเลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งนะคะใน Google Classroom นะคะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะไปสร้างห้องไลน์ให้ที่นักเรียนไม่สามารถส่งใน Google Classroom ได้ เดี๋ยวครูก็จะไปสร้างห้องใน ห้องไลน์นะคะแต่นักเรียนส่งงานวิทย์ในห้องไลน์ก็ได้นะคะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ ถ้านักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งงานได้เลยนะคะ สัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ